Nightmare Buster หรือถ้าแปลกันตรงตัวก็คือ มือปราบฝันร้าย เป็นอีกเกมที่โชคร้าย ไม่ได้ออกวางขายในรูปแบบตลับเกมปกติ เรื่องราวจะเป็นยังไง ตามฟังกันให้จบนะครับ Nightmare Buster เป็นเกมที่ไม่ได้ถูกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ตัวเกม Nightmare Buster เป็นแนว action shooting หรือเรียกแบบบ้านๆก็แนวยิงลุยด่าน ตัวเกมพัฒนาโดยค่าย Arcade Zone ตั้งอยู่ที่เมืองลอนดอน และจะวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น โดยบริษัทนิชิบุสึ ค่าย Arcade Zone ได้ทำข้อตกลงสัญญาในการเผยแพร่วางจำหน่าย ตัวเกมกับทางโซนี่ยุโรปไว้ แต่แล้วเมื่อโซนี่ตัดสินใจยกเลิกการพัฒนาเครื่องเกม PlayStation ร่วมกับ Nintendo Super Famicom ลง เลยทำให้ค่ายเกมไม่สามารถดำเนินงานต่อไปได้อีก และจากจุดนี้เอง ทางค่ายก็ได้ยุติการพัฒนาตัวเกม Nightmare Buster ลงทันที ถึงแม้ว่าตัวเกมเกือบจะเสร็จแล้วก็ตาม ในปี 2004 ตัวเกมก็ได้ออกมาให้เล่นบนระบบโทรศัพท์มือถือในชื่อว่า Flint Adventure และแล้วในที่สุดประมาณ 14 ปีต่อมา วันที่ 23 ธันวาคม 2013 กลุ่มแฮ็กในชื่อ Super Fighter Team ก็ได้นำตัวเกมกลับมาพัฒนาต่อ และปล่อยออกมาให้ได้เล่นกัน ตัวเกมเหมือนเอาโจมาไคมุระ มาผสมรวมกับ Contra 3 แล้วออกมาเป็น Nightmare Buster เนื้อหาตัวเกม เราจะรับบทเป็น Leprechaun Leprechaun คืออะไร ก็ประมาณเทพพิทักษ์ จะเป็นเรื่องเล่าตำนานของชาวไอริช คนละตัวกับเจ้าเรปเปอร์คอนจอมโหดที่ไล่ล่ามนุษย์ในภาพยนตร์นะครับ เลปเปอร์คอนสองพี่น้องฝาแฝดที่ชื่อว่าฟลินต์สีม่วงและฟรอยสีเหลือง เดินทางไปหยุดยั้งจอมวายร้ายไทแลนด์ที่พยายามเข้าไปทำร้ายเด็กๆในความฝัน ตัวเกมมีทั้งหมด 6 ฉากให้ได้เล่นกัน มีทั้งฉากหมู่บ้าน ป่า ถ้ำ และปราสาท การโจมตีจะใช้ไพ่ และเวทมนต์ สามารถเล่นพร้อมกัน2คน ช่วยกันเล่นได้ มาดูตัวตลับกันบ้างครับ ตัวตลับ Nightmare Buster เป็นงาน repro ใช้กรอบ Super Famicom ของแท้ สติกเกอร์หน้าและหลัง ปริ้นใหม่ มาดูด้านในกัน PCB เกมใช้ของแท้ Super Famicom เปลี่ยน IC ใหม่ที่เป็นเกม Nightmare Buster เข้าไป ใครที่นิยมเล่นเกมผ่านตลับบนเครื่อง Super Famicom ก็หามาลองดูกันได้ครับ ถ้าสนใจตลับเกมก็เลื่อนลงไปดูด้านล่าง ตรงรายละเอียดได้เลย สำหรับคลิปรีวิวตลับ Nightmare Buster ก็จบลงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ